พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง นักษัตร เจาะลึกดวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนที่เกิดปีวอก สวัสดีครับ ใครที่เตรียมตัวรับพลังใหม่ๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ เพราะผมจะมาเจาะลึกดวงชะตา สิบสอง นักษัตร ในปีม้าหรือปีมะเมีย เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ให้เฮงปัง พร้อมด้วยวิธีเสริมดวงแก้ชง ช่วยสะเดาะเคราะห์ เปลี่ยนร้ายเป็นดี เสริมสิริมงคลให้ดวงรุ่งยิ่งขึ้น และที่พิเศษไปกว่านั้น ผมจะมาบอกเคล็ดลับเสริมดวงเฮงปังในปีม้า ด้วยสีมงคลประจำนักษัตร สีไหนถูกโฉลก สีไหนนำโชคบ้าง จะมาบอกกันในคลิปนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเลขนำโชคประจำปี หกเก้า ปิดท้ายด้วยทิศมงคล ทิศไหนดี ช่วยส่งเสริมสิริมงคลประจำตัวคุณ เราจะไปดูกันทั้งหมดในคลิปนี้ครับ และหากใครที่ยังไม่รู้ว่าปีม้าปีนี้มีใครชงบ้าง ผมจะมาบอกให้ทราบเพื่อเตรียมรับมือ พร้อมด้วยคำแนะนำวิธีแก้ชงให้ดวงดีขึ้น ซึ่งปีนี้ดวงชะตาที่ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าชงปะทะ คือคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนูครับ จะเป็นการชงที่รุนแรงกว่าเพื่อน อาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้น จึงต้องระวังไว้หน่อยครับ โดยสิ่งที่อยากฝากเตือน คือปีนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เกิดการหักเหของดวงชะตาอย่างไม่คาดคิดมาก่อน และนอกจากนี้ก็ยังมีปีชงร่วมอีกสี่นักษัตรครับ ซึ่งถ้าเทียบความแรงแล้วก็จะลดน้อยกว่า ปีชงร่วมทั้งสี่นักษัตรได้แก่ หนึ่ง ปีมะเมีย หรือปีม้า เรียกว่าชงตัวเอง เป็นปีคัก มีความรุนแรงรองลงมา สิ่งที่เกิดขึ้นมักจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต สอง คือปีเถาะ หรือปีกระต่าย ชงแบบเบียดเบียน เรียกว่าปีเฮง มักจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความขัดแย้ง รวมถึงคดีความ ปีชงร่วมที่สาม คือปีระกา หรือว่าปีไก่ เป็นลักษณะของการแตกแยก เรียกว่าปีผัว เป็นลักษณะของการแตกแยก แตกหัก เกิดการขัดแย้ง การทะเลาะ ส่วนปีชงร่วมสุดท้าย คือปีฉลู หรือว่าปีวัว เรียกว่าปีไห่ ลักษณะมักจะเกิดการถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหา หรือถูกให้ร้ายต่างๆ ถัดมาเรามาเช็คดูกันว่า คนที่เกิดปีชงทั้งห้านักษัตร มีใครเกิดปีไหนกันบ้างครับ ปีชวด เรียกว่าชงตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เกิดในปี สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าศูนย์สาม สองห้าหนึ่งห้า สองห้าสองเจ็ด สองห้าสามเก้า สองห้าห้าหนึ่ง และ สองห้าหกสาม ต่อไปเป็นปีชงร่วม คือปีม้า เรียกว่าปีคัก คือคนที่เกิดในปี สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าเจ็ด สองห้าศูนย์เก้า สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสามสาม สองห้าสี่ห้า สองห้าห้าเจ็ด สองห้าหกเก้า ถัดมาเป็นปีเถาะ เรียกว่าปีเฮง คือคนที่เกิดปีพศ สองสี่แปดสอง สองสี่เก้าสี่ สองห้าศูนย์หก สองห้าหนึ่งแปด สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่สอง สองห้าห้าสี่ สองห้าหกหก ถัดมาปีระกา หรือปีผัว คือคนที่เกิดปีพศ สองสี่แปดแปด สองห้าศูนย์ศู นย์ สองห้าหนึ่งสอง สองห้าสองสี่ สองห้าสามหก สองห้าสี่แปด สองห้าหกศูนย์ สองห้าเจ็ดสอง สุดท้ายปีฉลูหรือปีไห่ คือคนที่เกิดปีพศสองสี่แปดศูนย์ สองสี่เก้าสอง สองห้าศูนย์สี่ สองห้าหนึ่งหก สองห้าสองแปด สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าสอง สองห้าหกสี่ เราดูปีชงกันไปครบทั้งหมดแล้ว ต่อจากนี้เราก็มาดูวิธีแก้ชงกันบ้างครับ เพราะของทุกอย่างมันมีวิธีแก้ทั้งนั้น ซึ่งวิธีแก้ชงก็ทำได้หลากหลายครับ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญเพื่อสร้างพลังงานบวก เสริมบารมีและสิริมงคลให้กับตัวเอง โดยเริ่มจาก หนึ่ง ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ เป็นวิธีแก้ชงที่ดีที่สุดครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีชวด ให้ไปไหว้ขอพรที่วัดจีน หรือศาลเจ้าที่มีองค์ไท่สวยเอี๊ยะ อย่างเช่นวัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยี่ เพื่อขอให้ท่านคุ้มครองดวงชะตา ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นครับ และสอง คือการทำบุญทำทาน อย่างการบริจาคโลหิต หรือทำบุญลงศพ ก็จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องเคราะห์กรรม หรืออุบัติเหตุร้ายแรง การปล่อยชีวิตสัตว์ ก็อย่างเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเสริมเมตตาบารมี และเสริมสร้างบุญใหม่ ทำทาน บริจาคเงิน บริจาคสิ่งของ หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ เป็นทานบารมีที่มีอานุภาพมาก ช่วยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีได้ วิธีแก้ชงข้อที่สาม คือถือศีลปฏิบัติธรรม หากใครพอมีเวลาก็ลองไปถือศีลปฏิบัติธรรมสักสามวันเจ็ดวันครับ แล้วแต่ใครจะสะดวก โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงปีปะทะนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเวลาไป ก็ให้เน้นหมั่นทำความดี รักษาศีล ทำจิตใจให้สงบและบริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่คิดร้าย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นกันครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่เกิดปีชงทั้งห้านะครับ คือการดำเนินชีวิตต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้น มีสติ ไม่วู่วาม ไม่ใจร้อน จะขับรถก็ต้องระมัดระวังให้มากครับ โดยเฉพาะยามวิกาล ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านยามค่ำคืนครับ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดี ช่วงนี้ยังไม่ปลอดภัย และควรหลีกเลี่ยงการไปงานศพ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว หรือว่าญาติสนิทกันจริงๆ ก็ควรเลี่ยงครับ และไม่ว่าใครจะชงหรือไม่ชงก็ตามครับ การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท จะช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายต่างๆ ไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าปีม้าธาตุไฟ มีพลังร้อนแรงมากในรอบหลายปีทีเดียวครับ ถ้าส่งผลดีก็ดีแบบพุ่งทะยาน แต่ถ้าส่งผลร้ายก็น่ากลัวทีเดียวครับ ซึ่งความจริงแล้วคนที่ปีชงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโชคร้ายเสมอไปนะครับ แต่จะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากกว่า เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะบางคนชงแล้วรวยก็มีนะครับ แต่เพื่อความสบายใจก็ไปแก้ชงจะดีที่สุดครับ และต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาอย่างละเอียดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ วางแผนชีวิต และต่อท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวง เราไปเริ่มดูกันเลยครับ ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์สำหรับปีวอก เป็นปีแห่งความก้าวหน้าในด้านการงาน ต้องบอกว่าดวงชะตาของชาวปีลิง ปีนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในด้านอาชีพครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายลักษณะด้วยกัน ที่ทำให้การงานเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ อย่างเช่นพนักงานประจำ อาจจะมีการปรับโครงสร้างในหน่วยงาน มีการโยกย้ายกันไปมาระหว่างแผนก หรือย้ายสถานที่ทำงานใหม่ ย้ายสาขาไปได้รับบทบาทใหม่ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือมีการขยับของตำแหน่งงาน มีการเลื่อนขั้นเกิดขึ้น ซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะเจอลักษณะไหนครับ แต่ต้องเจอแน่ๆในปีนี้ครับ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีหรือไม่ ตอบได้เลยว่าดีครับ เพราะเป็นการขยับเพื่อความก้าวหน้า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางคนก็ได้หัวหน้าใหม่ ได้ลูกน้องเพิ่ม เกิดเป็นการทำงานเพื่อประสิทธิภาพอย่างชัดเจน ไม่ค่อยมีเรื่องการเมืองในที่ทำงานมาเกี่ยวข้องครับ เพราะจุดนี้ต้องใช้ความสามารถล้วนๆ ใครที่คิดว่า skill ยังไม่แน่นพอ ก็ไป up skill กันครับ เพิ่มทักษะความรู้เฉพาะด้าน เพื่อความก้าวหน้าของตัวเองครับ และเป็นความท้าทายที่จะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถด้วย ที่สำคัญชาวปีลิงต้องปรับตัวให้เร็วครับ ยืดหยุ่นให้เป็น ไม่ยึดติดกับการทำงานรูปแบบเดิมๆ เปิดรับความคิดใหม่ๆ ปรับทัศนคติในแง่บวกมากขึ้น เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสได้ก้าวต่อไปได้อีกไกลครับ ด้านธุรกิจการค้าอาจมีการมาของหุ้นส่วนคู่ค้าเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง เพิ่มความหลากหลายและทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้น แต่การคัดเลือกหุ้นส่วนเข้ามา ก็ต้องพิจารณาให้รอบด้านครับ ก่อนตัดสินใจจะได้ไม่มีปัญหากันภายหลังครับ ส่วนด้านการเงิน ต้องบอกว่าปีนี้ดวงการเงินยังไม่ค่อยดีครับ เป็นด้านที่ต้องระมัดระวังให้มาก ต้องควบคุมรายจ่ายให้ดีครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเงินรั่วไหลไปแบบก๊อกน้ำรั่ว การลงทุนที่มีความเสี่ยงไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่งครับ ในปีนี้ ให้เน้นเก็บเงินหรือลงทุนที่มีความปลอดภัยสูง ความเสี่ยงต่ำ ถึงผลตอบแทนอาจจะน้อย แต่เพื่อแลกกับความปลอดภัยของเงินลงทุน ก็ควรพิจารณาตัวเลือกนี้ครับ ห้ามเด็ดขาด คือห้ามวิ่งตามเทรนด์การลงทุนที่ไม่เข้าใจ ห้ามลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ๆ แบบไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ ปีนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจหรือการเก็งกำไรครับ ที่สำคัญห้ามใช้เงินเกินตัว เพราะปัญหาจะตามมามากมายในภายหลังครับ และการจะลงทุนใดๆก็ตาม ควรจะตรวจเช็คสัญญาทุกอย่างสองรอบเสมอครับ และก็สร้างเครดิตส่วนตัวให้ดี เพื่อจำเป็นต้องกู้เงินในอนาคตครับ ปีนี้เน้นประหยัดใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น เก็บออมเงินไว้ในที่ปลอดภัย ลดการลงทุนให้น้อยที่สุดครับ เพื่อประคับประคองตัวให้ผ่านปีนี้ไปได้อย่างไม่เหนื่อยมากครับ ต่อมาเรื่องความรัก ปีนี้ความรักของชาวปีวอกมักมาเร็วไปเร็วเหมือนพายุ มาง่ายไปง่าย ไม่ค่อยยั่งยืน ขาดความมั่นคง โดยเฉพาะคนโสดครับ อย่าไปเสียเวลากับความสัมพันธ์ แบบที่คลุมเครือ หรือคนที่คุยแล้วหาย ไม่ชัดเจน เอาเวลามาโฟกัสเรื่องงานกับชีวิตส่วนตัว ยังจะมีประโยชน์มากกว่าเป็นไหนๆครับ ไม่ต้องไปกลัวเหงา เพราะแค่ทำงานก็หมดวันหมดแรงแล้วครับ และสำหรับคนมีคู่ ปีนี้ปัญหาความสัมพันธ์ที่แย่ลงมักเกิดจากเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือเรื่องเรียนของลูก อย่าลืมเอาใจเขามาใส่ใจเรา มองจากมุมของอีกฝ่ายให้มากขึ้น จะช่วยเรื่องความสัมพันธ์ได้ ปีนี้ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีครับ คิดก่อนพูด เพราะคำพูดแรงๆ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ อยู่กันนานๆก็เงี้ยครับ ความเกรงใจมันไม่ค่อยจะมีแล้ว แต่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวไว้ ก็ควรหันมาปรับเปลี่ยนใหม่ ก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้ครับ เติมความหวานให้กันบ้าง หมั่นเอาใจใส่ดูแลกัน ก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้ครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ยังแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหนักหนาอะไร ทำงานหนักได้เต็มที่ครับ แต่ต้องแบ่งเวลาให้ดี บาลานซ์ให้เหมาะสม ทั้งเรื่องงานและการพักผ่อน ถึงจะทำงานหนักก็ต้องออกกำลังกายบ้าง ดูแลตัวเอง พักผ่อนอย่างเพียงพอ จึงจะมีพลังไปต่อสู้งานได้อย่างเต็มที่ครับ ทางด้านอุบัติเหตุปีนี้ไม่ค่อยมีครับ ขอแค่ไม่ใจร้อน ไม่หงุดหงิด เวลาเจอคนขับรถงี่เง่า ก็พยายามผ่อนคลายครับ อย่าไปมีอารมณ์ อย่าไปฉุนเฉียวบ่อย ไม่ดีกับตัวเองและคนรอบข้างครับ ต่อมาเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวง เสริมสิริมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เริ่มจากสีมงคลกันก่อนเลยครับ เป็นสีเสริมดวง เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เสริมสง่าราศีให้แก่คุณ ปีนี้ให้ใช้สีชมพู สีม่วง สีแดงเข้มเป็นหลักครับ จะใช้กับสีเสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือว่าของใช้ต่างๆก็ได้ครับ ต่อด้วยเลขนำโชค เลขเสริมดวง ปีนี้ก็คือเลข ศูนย์ห้าสามห้า จะใช้เสริมดวงหรือใช้นำโชคได้หลายอย่างครับ อย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ ตั้งเป็นรหัสผ่านก็ได้นะครับ สุดท้ายก็คือทิศมงคลที่ถูกโฉลกกับคุณ บางครั้งทิศเหล่านี้ก็นำข่าวดี นำเรื่องดีๆมาให้ หรือเป็นทิศที่ให้โชคแก่คุณ ได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศใต้ครับ สามทิศนี้เป็นทิศมงคลสำหรับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจทุกประการครับ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีความสุขกาย สุขใจ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี ตลอดปีม้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ